ในวันที่ ห้าถึงเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมกาแฟนานาชาติจีน ซึ่งเป็นงานใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมกาแฟของโลก จัดขึ้นที่เมืองผูเอ่อ มณฑลยูนนาน ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน มหกรรมในครั้งนี้ ดึงดูดวิสาหกิจจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ กว่า สามร้อย แห่งเข้าร่วม เพื่อแสดงผลิตผลกาแฟที่มีเอกลักษณ์ของตน และจัดกิจกรรมให้กับผู้ชมอย่างสนุกสนาน รวมไปถึงการเปิดโอกาสให้เลือกชิมกาแฟที่น่าสนใจ สำหรับมณฑลยูนนานหรือว่ามณฑลหยุนหนาน เป็นเขตผลิตกาแฟที่ใหญ่ที่สุดของจีน มีพื้นที่ปลูกและยอดปริมาณการผลิตกาแฟครองมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศจีนอีกด้วย ซึ่งแต่ละปีจะปลูกกาแฟเนื้อที่กว่า แปดหมื่นสี่พัน เฮกตาร์ โดยมียอดการผลิตเมล็ดกาแฟจำนวนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน มียอดมูลค่าการผลิตต่อปีกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านหยวน หรือประมาณกว่า สองแสนเก้าพัน ล้านบาท